ส่งความสนุกความแสบต่อ คือเมื่อคืนนี้ผู้จัดการเขาก็ไปผู้จัดการอีกคนเนาะ น้องมีผู้จัดการส่วนตัวจะแบ่งเป็นแบบว่ารับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ ผู้จัดการอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิง ก็คือ รับงานคอนรับงานอะไรอย่างนี้แต่พี่โหน่งที่เป็นผู้จัดการน้องอีกคนนึงที่เป็นผู้จัดการเบิ้ลด้วย ก็จะรับงานเกี่ยวกับถ่ายหนังถ่ายละครโฆษณาพรีเซนเตอร์พี่โหน่งเขาก็มาด้วยเมื่อคืนนี้แซ่บ ไปแกล้งพี่โหน่ง คือแบบให้พี่โหน่งร้องเพลงพี่โหน่งเขาก็แบบว่าสไตล์แบบไม่เอาร้องไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องอะไรอย่างเนี้ยขอโทษค่ะจบเพลงค่ะ เอ็นดู ขนาดไม่เอานะเนี่ย ขนาดไม่เอา ถ้าจะร้องเนี่ย จะขนาดไหน ถ้าบอกขอร้องเนี่ยจะขนาดไหน น่ารักมากสนุกมากทุกคนเมื่อคืนนี้แล้วพี่โหน่งเขาก็น่ารักพี่โหน่งเขาก็ดูแลน้องดี ลูกชายคนเล็กเขา แต่อย่างว่าเขาก็อายุเท่ากันกับเบิ้ลเนาะนกกับปายอายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน แต่เขาก็สองแสบก็ให้เกียรติ เบิ้ลเขาอยู่ในวงการก่อนเขาก็เรียกเฮียเบิ้ลพี่เบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย น่ารักสนุกมากทุกคน บอกเลยสนุกมาก แล้วแบบว่าอาจจะแบบเล่นกับวง On the Last อุ้ย ไม่ได้ว่า The List เอ้ย The List ไม่ได้ The Nook นะ เขาเล่นกับวง The Nook ไง วง The List Band เขาก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งอะทุกคน โอ้ยพูดไปพูดมาก็เดี๋ยวดราม่าเขาไม่เอานู่นสนุกค่ะเอาเป็นว่าสนุก
วันนี้ผมมีเพลง พี่ชายในวงการคนหนึ่งมาร้องให้ทุกคนฟัง เป็นเพลงที่ทำให้นุ๊กธนดล ได้มีคนติดตามในช่วงแรกๆก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักร้อง ได้แนวคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าทุกวันนี้จะสนิทกันขนาดไหนผมก็ยังนับถือเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการ เขาคนนั้นก็คือ เบิ้ลปทุมราชครับ ถึงความหักสองเฮาสิก้าวไปต่อบ่ได้ จังใด ก็ขอให้น้องหัวาอายหักเจ้าเด้อ มอบพิเศษให้กับคุณพี่เอกแล้วก็พี่เด่นครับผมหนึ่งผลงานเพลงนี้ หากที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบอกเคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวบ่ทุนหัวสิมาผูกพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อายเลยนะ บอกเคยมีใจกับพายทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบอกเคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี ว่าไง สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเลยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เห็นแบบนี้อายมี เหตุผลว่าที่เห็นแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยคบไปหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอายนะ อายรักเจ้าบ่ได้อีหลีตั้งใจนี้นะมาดีกับน้องเสมอไปใจ ยังดีกับน้องเสมอ หนูบอกเคยรักใครนอกจาก FC ขอบคุณครับทุกคนครับกับผมเด็กชายธนดลครับ
สวัสดีผมน้องนุ๊กไปแล้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะทำไมยังพักก่อนก่อนที่สีเดียว
เขาบอกหัว
รอ
เขาบอก
ต้องมานะ แล้วทีก็จะเชียร์คนเห็นไหมคนไหม เพราะอย่างนี้ครับในการคุณก็มานะครับเป็นผู้จัดการด้วยนะครับคุณติ๊ง
ติ๊งดง
ติ๊งบงน้องนั้นมาเมื่อไหร่ทำไมไม่ทักไม่ได้ฉันชื่อติ๊งบงติ๊งโหนงติ๊งโหนงมันน้องนั้นมาเมื่อไหร่ทำไมไม่ทักไม่ทายฉันชื่อติ๊งโหนง เราจะเปลี่ยนเป็น9 9 0 0 0ฮะเอามา
มานี่
มาพี่น้องมา
ไหนก็มา
โอ๊ยมันจะเป็นอะไรไป เอาถือเลยมาพี่น้องมาพี่น้องมาพี่น้องมา
มานี่
บังคับคนเก่งๆได้อะไรนะ
วันนี้มันมีเหตุร้องไม่ได้
มีเหตุอะไร ร้องสักเพลงหน่อย เรามาร้องเพลงก่อน
วันนั้นร้องเพลงอะไรนะ
เลิกลา นี่เห็นไหมลองดูลองดูลองดู เธอกับเขาเกินเลยไม่เคยได้คิดปล่อยความใกล้ชิด ทำร้ายใจเราเรื่อยมา ลบความจริงที่เราต่างมีปัญหาเย็นชายื้อต่อกัน จนมันยากเกินดูแล เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมาอยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบอย่าอยู่จะเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกล้งดีจานตายใจ หากตัวเธอยังพอที่จะได้คิด อยากฝากสักนิด ให้คิดว่าเธอเลือกใคร หากเลือกเขา ตัวเราไม่มีปัญหาคาใจ ให้จบกัน ต่อไปก็คงเลิกลา มา เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ช่วยกัน ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบอย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ก็คงเศร้าใจไม่นานอย่าทำสงสารแกล้งดีจานตายใจ ที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่จะเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกล้งดีจานตายใจ ตัวเธอคงพอใจที่เลิกลา